สวัสดีค่ะ แอดวานค่ะ episode นี้นะคะ เรามาตามกันเรื่อง Goblin ค่ะ คำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณนะคะ ตอนที่ 8 แล้ว แรงปะทะมหาศาลทำให้รถยนต์ที่อยู่โดยรอบนั้น เสียหายเป็นจำนวนมาก คิมซิม เขาพาร่างของอึนทักที่กำลังสลบอยู่กลับมาที่บ้าน เขาค่อยๆวางเธอลงบนเตียงอย่างเบามือ ก่อนจะดึงผ้าห่มมาคลุมให้ความอบอุ่นแก่เธอ อึนทักเธอค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วถามเขาว่าเป็นอะไรไหม คิมซิมว่าเขาต้องเป็นฝ่ายถามเธอต่างหาก เขาขอโทษเธอคิดว่าเธอคงตกใจมาก แต่เธอกลับส่ายหัวแล้วบอกว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่ามันจะเจ็บปวดขนาดนี้ใช่ไหม เพราะคงไม่เคยมีใครดึงดาบนั้นมาก่อน เธอปลอบเขาว่าเราต้องเข้มแข็งให้มากๆ เพราะเนี่ยไม่ใช่งานง่ายๆเธอแปลกใจมากที่สามารถขยับดาบได้ เธอถามเขาว่าเขาดีใจไหม เพราะนี่คือข้อพิสูจน์ว่า เธอคือเจ้าสาวตัวจริงของเขา คิมซิมยิ้มเจือนๆแล้วตอบเธอไปว่าดีใจสิ ทางด้านฝ่ายด็อกฮวาที่ยังคงนั่งรอคิมซิมอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เพราะเขาต้องเอาม้วนกระดาษที่ปู่ฝากมาคืนให้ถึงมือคิมซิมตามคำสั่งของปู่ระหว่างนั้นเขาก็เลื่อนดูข่าวต่างๆในอินเทอร์เน็ต จึงได้เจอข่าวเหตุการณ์ประหลาดที่รถยนต์หลายคันได้รับความเสียหาย เขาทราบได้ทันทีว่านี่เป็นฝีมือของคิมซิม ทันใดนั้นคิมซิมก็เดินลงมาจากด้านบน ด็อกฮวาเลยถามไปว่า นี่อาอยู่ชั้นบนมาตลอดเลยเหรอครับ แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูพร้อมกับถามว่าเป็นฝีมือของคิมซิมใช่ไหมคิมซิมยอมรับแล้วบอกให้ด็อกฮวารีบจัดการเรื่องนี้ ด็อกฮวาเลยรีบโทรไปเล่าเรื่องให้ปู่ฟังแล้วก็โทรไปหาเลขาคิม เพื่อจะให้ช่วยจัดการปิดข่าวนี้ เลขาคิมก็รับคำสั่งและเรียกให้คนที่มีความรู้ความสามารถทั้งหมดของบริษัท จัดการใช้อำนาจของบริษัท แจ้งให้ทุกสื่อโซเชียลให้ลบภาพข่าวนั้นออกให้หมด ไม่งั้นเขาจะยกเลิกโฆษณาทั้งหมดทันทีเมื่อด็อกฮวาได้จัดการทางนี้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปปลุกยมทูตให้ตามออกไปข้างนอก เขาให้ยมทูตลบความทรงจำของเจ้าของรถยนต์ทุกคัน ให้จดจำเพียงแค่ว่ารถเสียหายเพราะแรงลม แล้วเงินก็หล่นลงมาจากฟ้า แล้วด็อกฮวาก็ให้เงินพวกเขาเหล่านั้นไป งานนี้เรียกได้ว่าจัดการให้เรียบร้อย เล่นเอายมทูตเสียพลังไปเยอะเลย ทันทีที่เขาทั้งสองกลับถึงบ้านก็ซักถามคิมซิมเป็นการใหญ่ว่าเขาทะเลาะอะไรกับอึนทักกันแน่ เขาทำให้รถยนต์เสียหายไปตั้ง30คัน แต่คิมซิมก็ไม่ได้สนใจ เขาตอบแค่ว่าขอบคุณทั้งสองที่ช่วยเขายมทูตที่ดูเหมือนจะหมดแรงจึงพูดว่าพักเรื่องทะเลาะไว้ก่อน ตอนนี้ฉันไม่มีแรงจะทะเลาะกับนาย ฉันใช้พลังจนเครียดแต่คิมซิมบอกว่ายมทูตคงไม่เครียดเท่าตัวเขาหรอก พร้อมกับชี้ไปที่อกว่าสิ่งเนี้ยเกือบเกือบถูก แล้วเขาก็พูดว่าช่างเถอะ แล้วก็เดินออกไป ยมทูตพูดตามว่านายเกือบตายแล้วเหรอ แล้วก็หงุดหงิดที่ไม่ได้รับคำตอบนะคะ ฝ่ายอึนทักตอนนี้เธอก็คิดถึงเหตุการณ์ที่คิมซิมผลักเธอออกไป ทั้งๆที่เธอกำลังจะดึงดาบให้กับเขาขณะนั้นเธอได้ยินเสียงจานชามแตกนะคะ ตกแตกเต็มเลยจึงรีบออกมาดู เธอพบร่างของคิมซิมนอนกองอยู่ที่พื้นโดยมียมทูตกำลังเก็บเศษจานชามที่แตก เธอถามว่าเขาเป็นอะไรไป เขาตายแล้วเหรอ ยมทูตบอกว่าเป็นเพราะฤทธิ์ยาทำให้เขาหลับไป แต่อึนทักกลับบอกว่าถ้าเขานอนพื้นแบบนี้ ตื่นมาจะปวดตัวนะ ทำไมยมทูตจึงไม่พาเขาไปนอนที่เตียงล่ะยมทูตกลับตอบว่าถ้าเธอทำไหวก็เชิญทำสิ พูดเสร็จก็เดินจากไปทันที ทิ้งให้อึนทักนั่งเฝ้าคิมซิมอย่างเป็นห่วง ถึงจะกลัวว่าเขาจะปวดเมื่อยตัวที่ต้องมานอนกับพื้น แต่เธอก็ไม่มีแรงพอที่จะแบกเขาไปที่เตียง เธอจึงมาหาเทียนนะคะ มาจุดไว้รอบๆตัวเขา แล้วก็หาหมอนมาลองคอให้เขา แล้วเอาผ้าห่มมาห่มให้ เพื่อไม่ให้เขาหนาวจนเกินไปและลงมานอนข้างๆกายเขา ขณะนั้นคิมซิมเหมือนจะรู้สึกตัวขึ้นมาบ้าง จึงกล่าวขอบคุณเธอพร้อมกับบอกว่าก่อนหน้านี้เขาโกหกที่บอกว่าเขาไม่เป็นอะไร เธอจึงยกมือขึ้นรูปผมเขาเพื่อเป็นการปลอบประโลมในช่วงที่เขาอ่อนแอ คิมซิมลืมตามองดูอึนทัก แล้วก็ถามว่าเธอไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บตรงไหน เธอจึงถามเขาไปว่าแล้วเขาเจ็บตรงไหนล่ะเขาก็บอกว่ารักแรกทำให้เขาเจ็บมากๆ แต่อึนทักซึ่งเข้าใจผิดอยู่แล้วนะคะ เธอกลับบอกว่าเธอคนนั้นคงสวยมาก ขณะที่คุณเขียนบางอย่างถึงเธอ เขาได้ตอบกลับว่าเธอสวยมาก สวยทุกวันเลย เธอไม่อาจทนฟังได้จึงบอกว่าเขาป่วยมากให้รีบนอนพักซะ เขาให้เธอนอนอยู่ใกล้ๆ ตอนเขาหลับอย่าทิ้งเขาไปไหน ดังนั้นอึนทักจึงนอนเฝ้าเขาอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ทางด้านยมทูตเมื่อเขาเอาจานนะคะที่ตกแตกไปทิ้งเขาเห็นประตูห้องของคิมซิมเปิดอยู่เขาเลยเข้าไปเพื่อจะดูภาพวาดของหญิงสาวในม้วนกระดาษอีกครั้งพร้อมกับความสงสัยที่ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากถึงเพียงนี้ รุ่งเช้าอึนทักก็พาด็อกอวาออกมาซื้อของกินที่ร้านซับเวย์เธอขอให้เขาอ่านบันทึกที่เธอแอบคัดลอกมาจากห้องของคิมซิมเธอบอกเขาว่าเขาอ่านได้แน่เหรอเขาบอกว่าเขาเป็นทายาทของเศรษฐีเขาต้องหัดท่องจำภาษาจีนโบราณเป็นพันๆคำมาตั้งแต่อายุยังน้อยแค่เนี้ยสบายมากพอด็อกฮวาได้อ่านข้อความเขาก็นิ่งเฉยไปเลยสักครู่หนึ่งแล้วบอกว่ามันคือจดหมายรัก อึนทักทำท่าตกใจด็อกฮวาบอกว่ามันเป็นคำสารภาพที่น่าเศร้าเขาเริ่มอ่านให้เธอฟังหลังจากผ่านไป100 ปีในวันที่อากาศดีมากพอยังไม่ทันที่ด็อกฮวาจะอ่านต่ออึนทักรีบดึงหนังสือนั้นออกจากมือของด็อกฮวาเธอทนฟังเรื่องราวของจดหมายรักของคิมซิมไม่ได้นั่นเองเธอบอกว่าสิ่งที่เธอกลัวที่สุดเป็นจริงแล้วพอเธอไม่ต้องอ่านแล้วด็อกฮวาถามอึนทักว่ารู้เหรอว่าเธอคนนั้นเป็นใครอึนทักบอกว่าเธอเคยได้ยินเรื่องราวของคนนี้มาบ้างแล้ว เธอเข้าใจดีว่าตลอดเวลา900 ปีเขาคงจะเจอคนที่เขาลืมไม่ลงมาบ้างเธอบอกว่าด็อกฮวาทำให้เธอกลัวการไปเกี่ยวข้องกับคิมซิมด็อกฮวาถามต่อไปว่าคิมซิมเป็นใครเธอก็บอกว่าก็อาของคุณไงชื่อคิมซิมด็อกฮวารู้สึกประหลาดใจเพราะเขารู้จักคิมซิมในชื่อของยูซินแจมาตลอดเขาซักถามเธอเรื่องนี้เธอบอกว่าเรื่องมันยาว มันเกี่ยวกับดาบที่ปักอกเขาด้วยด็อกฮวายิ่งสงสัยหนักเข้าไปใหญ่เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีดาบปักอยู่ที่อกของอาของเขาด้วยเขาขอให้เธอเล่าทุกอย่างให้เขาฟังไม่งั้นเขาจะไม่เล่าเรื่องที่มีแต่เขาเท่านั้นที่รู้ ด็อกฮวาได้เข้าไปถามคิมซิมอีกครั้งถึงผู้หญิงในภาพวาดที่ปู่ให้นำมาคืนเขาบอกว่ายมทูตถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้นเมื่อได้เห็นผู้หญิงในภาพนี้คิมซิมถามว่าเขาร้องไห้จริงๆหรอ ทำไมเขาถึงร้องไห้ล่ะ ด็อกฮวาก็บอกว่ายมทูตเขาก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมจึงร้องไห้เมื่อเห็นภาพนี้คิมซิมเลยเดินมาหาเรื่องยมทูตถามว่าทำไมยมทูตถึงร้องไห้เมื่อเห็นรูปผู้หญิงคนนี้ขนาดตัวเขาเองยังไม่ร้องไห้เลยยมทูตก็บอกว่าเขาก็สงสัยเหมือนกันตอนแรกเขาคิดว่าคงเป็นโรคตื่นศิลปะรูปนั้นทำให้เขาเกือบหยุดหายใจเลยเขาอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเขารู้สึกคุ้นๆบางทีอาจเป็นวิญญาณที่เขาเคยเจอคิมซิมนึกย้อนไปในวันที่หญิงสาวผู้นี้ถูกธนูยิงปักที่อกพร้อมกับบอกว่าผู้หญิงในภาพคือน้องสาวของคิมซิมเอง ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวไม่ใช่คนรักของคิมซิมนะคะ พร้อมกับขอให้ยมทูตน่ะคิดให้ดีๆ ว่าเคยเจอน้องเขาที่ไหน ยมทูตบอกว่าเขาจำไม่ได้ แต่เขารู้สึกเศร้ามากที่ได้เห็นภาพนี้ หัวใจของเขาเหมือนจะสลายด็อกฮวาเลยพูดออกมาว่าเขารู้แล้ว บางทียมทูตอาจจะเป็นน้องสาวของคิมซิมที่กลับชาติมาเกิดก็ได้ แต่ทั้งยมทูตและคิมซิมต่างก็ไม่เห็นด้วย ถึงกับตวาดด็อกฮวาไปว่า อยากตายเหรอ คู่นี้นะคะ คิมซิมกับยมทูตไม่ค่อยถูกกันค่ะ ขณะที่ออกไปทำงานนะคะ รุ่นน้องของยมทูตก็เล่าให้ฟังว่ามียมทูตอีกตนหนึ่งไปรับวิญญาณของคนตาย แต่ปรากฏว่าวิญญาณดวงนั้นเป็นภรรยาเก่าในชาติที่แล้วของเขา เขาจึงพาเธอหนีไปเลย ยมทูตได้ยินดังนั้นจึงสงสัยว่าเขามีความทรงจำกลับมาได้อย่างไร ในเมื่อยมทูตทุกตนต่างถูกลบความทรงจำของอดีตชาติไปหมดแล้วแต่ทั้งคู่ก็ไม่รู้คำตอบ ยมทูตจึงขอตัวไปทำงานต่อ แล้วก็บอกว่าก็สวมหมวกแล้วก็เดินตามแม่ลูกคู่หนึ่งออกไป เขาพาแม่ลูกคู่นี้ไปที่ร้านน้ำชา ส่งวิญญาณ ลูกน้อยของเธอยังไม่รู้ว่าเธอทั้งสองตายแล้ว ด้วยความไร้เดียงสาจึงถามแม่ว่า ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน วิญญาณของผู้เป็นแม่บอกว่าเราอยู่ที่ร้านน้ำชา และเธอก็สั่งสวรรค์ให้ลูก1ถ้วยยมทูตก็เอออไปตามนั้น เขาส่งชาให้กับวิญญาณเด็กน้อยพร้อมกับบอกว่าสวรรค์ที่สั่งไว้ได้แล้วครับ ผู้เป็นแม่จึงกล่าวขอบคุณยมทูต ภาพตัดไปทางด้านฝ่ายคิมซิม ตอนนี้เขากำลังเดินไปที่บ้านหลังหนึ่ง ระหว่างนั้นอึนทักเห็นเข้าพอดีจึงตามเขาไป เขาไปเคาะประตูเรียกชายคนหนึ่งออกมา ภาพหลังประตูทำให้เห็นบ่วงเชือกที่ถูกแขวนเตรียมไว้กับขื่อแล้ว เขาให้พลังของเขาเผาเชือกนั้นทิ้ง พร้อมกับบอกให้ชายคนนั้นเปิดประตูหน้าต่าง ให้อากาศถ่ายเทแล้วก็ติดกระดุมเสื้อซะพร้อมกับยัดเบอร์เกอร์ชิ้นโตใส่มือชายคนนั้น แล้วก็หันมาชวนอึนทักให้กลับไปพร้อมกัน ขณะที่ชายคนนั้นกำลังมึนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลูกสาวตัวน้อยของเขาก็วิ่งเข้ามาหา พร้อมกับรีบติดกระดุมเสื้อให้เรียบร้อย และถามลูกว่ามาได้ยังไง เธอบอกว่าเธอให้แท็กซี่อยู่ที่เขา แล้วแท็กซี่ก็พามาส่งที่นี่คนขับแท็กซี่ที่เด็กสาวพูดถึงก็คือหญิงสาวในชุดสีแดงคนเดิมนั่นเอง ตอนนี้เด็กน้อยบอกว่าเธอหิวมาก เขาจึงยื่นเบอร์เกอร์ที่ได้รับจากคิมซิมส่งให้ลูกทาน พร้อมกับนึกขอบคุณปาฏิหาริย์จากคิมซิม เขาโอบกอดลูกสาวไว้ เขารู้สึกขอบคุณคิมซิมที่มาช่วยไม่ให้เขาฆ่าตัวตาย ระหว่างทางเดินกลับอึนทักเธอก็ถามคิมซิมถึงเรื่องดาบ เธอสงสัยว่าจู่ๆทำไมเธอถึงสามารถขยับดาบได้ มันทำให้คิมซิมนึกถึงคำพูดของยมทูตที่บอกว่า บางทีอาจต้องการบางอย่างที่มีพลังกว่าคำสาปเช่นความรัก เขาจึงถามเธอว่าแน่ใจหรือว่าไม่มีอะไรจะพูดกับเขา เธอก็นึกขึ้นได้ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่ง เขายิ้มขึ้นมาอย่างใจชื้นแล้วก็รอฟังนะคะ ใกล้ๆเธอเลยค่ะ หวังว่าอึนทักจะบอกรักเขานะคะ แต่สิ่งที่อึนทักบอกก็คืออยากให้เขาทำอะไรบางอย่าง ถึงเขาจะมีเงินเยอะแต่ก็น่าจะหาอะไรทำบ้าง เขาทำหน้าเซ็งๆในคำตอบของเธอ พร้อมกับตอบไปว่าเธอคิดว่าฉันไม่ทำอะไรงั้นหรือ พางนึกย้อนไปถึงสิ่งที่เขาพยายามทำให้การเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าในเครือบริษัทเขา แต่ดูเหมือนเขาจะทำไม่เข้าท่าสักอย่างอึนทักจึงพูดขึ้นมาว่ามิน่าล่ะ ถึงได้อยู่แต่ในบ้านเพราะขาดเซลล์สมองไง คิมซิมเริ่มหงุดหงิดนะคะ ที่เธอดูถูกเขาค่ะ พร้อมกับบอกว่าไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเขามาก่อน เธอจึงย้อนไปว่ารักแรกของคุณน่ะไม่เคยพูดหรือไง เขาจึงหรี่ตามองเธอแล้วถามว่าเธอกำลังหึงฉันใช่ไหม เธอกับหัวเราะกลบเกลื่อนแล้วพูดมาว่าฉันจะไปหึงทำไม ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ว่าแล้วก็ถามเขาต่อว่าเขาเจอเธอตอนไหน ตอนสมัยโซซอนหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ รักแรกมักจะไม่ค่อยสมหวัง คิมซิมก็ปล่อยให้อึนทักพูดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จ้องมองไปใบหน้าของเธออย่างมีความสุขอึนทักเมื่อเห็นคิมซิมไม่ได้โต้ตอบอะไร เธอจึงไล่ให้เขากลับบ้านไปก่อน ส่วนเธอจะกลับดึกหน่อย อึนทักกลับมาที่ห้องสมุดโรงเรียน เธอตามหาวิญญาณอดีตนักเรียนคนหนึ่งที่คอยพูดคุยช่วยเหลือเธอตลอดเวลาที่เธอเรียนอยู่ที่นี่ วิญญาณดวงนั้นสังเกตว่าปานที่ต้นคอของอึนทักสีซีดจางลงบ้างแล้ว แต่อึนทักก็ไม่ได้ใส่ใจ อึนทักถามวิญญาณตนนี้ว่าผีตัวอื่นเนี่ยมักจะเล่าเรื่องของตนเองและขอให้เธอช่วย แต่ผีตัวนี้ทำไมไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้เธอฟัง และไม่เคยขอให้เธอช่วยอะไรเลยล่ะ ถ้าเธอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วคงไม่ได้กลับมาที่นี่บ่อยๆ ผีสาวตนนั้นจึงขอให้อึนทักไปหามาเยี่ยมเธอบ้าง แล้วก็เธออยู่ที่พาจู เธอชอบดอกไม้สวยๆ อึนทักจึงรับปากว่าจะไปนะ อึนทักได้ถามผีสาวตนนั้นว่าเธอตายยังไง ผีสาวตนนั้นบอกว่าเธอถูกรถชนในวันจบการศึกษา อึนทักกลับมาที่ทำงานที่ร้าน แต่เธอก็แปลกใจที่ลูกค้าที่เดินเข้าร้าน เข้ามาก็คือยมทูตนั่นเอง ยมทูตพูดขึ้นว่าอึนทักร้านเนี่ยร้านไก่มีตั้งเยอะแยะ เขาควรจะเป็นฝ่ายถามเธอมากกว่าว่าทำไมต้องมาทำงานที่นี่ด้วย เขาก็บอกว่าเขาแค่จะมาซื้อไก่บ้าง อึนทักก็บอกว่าอย่าโกหกเพราะฉันรู้ว่ายมทูตเป็นมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์ แต่เขาก็เฉยๆยืนการจะซื้อไก่พร้อมกับสั่งไก่1ชุด บังเอิญขณะนั้นเองเทฮีและเพื่อนร่วมทีมบาสเกตบอลของเขากำลังจะเดินมาที่ร้านไก่ของอึนทักพอดี ยมทูตก็ถามว่าเธอนัดเขามาเหรอ อึนทักไม่อยากให้พวกนั้นเจอยมทูตจึงรีบดึงหมวกจากมือเขาขึ้นมาสวมให้เขาทันทีแล้วก็ไล่ให้เขาไปอยู่ตรงมุมเงียบสงบ เดี๋ยวเธอจะแถมไก่ให้ พอจัดการกับยมทูตเสร็จนะคะ อึนทักก็รีบเปิดประตูต้อนรับเทฮีแล้วก็เพื่อนๆของเขา ยมทูตเมื่อกลับมาบ้านเขาก็เอาไก่ที่ซื้อมาให้คิมซิม บอกว่าอ่ะซื้อมาฝาก แล้ววันต่อๆมาเขาก็คอยซื้อไก่มาฝากคิมซิมทุกวันนะคะ จนคิมซิมแทบไม่อยากจะกินไก่เลยค่ะ อึนทักเมื่อเห็นดังนั้นจึงขอคุยกับยมทูตเป็นการส่วนตัว แล้วถามเขาว่าทำไมเขาถึงต้องไปที่ร้านไก่ทุกวันด้วย คงไม่ได้ไปเพราะฉันแน่ๆ เขาคิดจะจีบเจ้าของร้านเธอเหรอ เขารีบบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น เขาแค่อยากจะเฝ้ามองอึนทักว่าคอยปิดปากเงียบไหม อึนทักสวนกลับว่ายมทูตเองต่างหากที่ต้องปิดปากเงียบเรื่องที่เห็นเทฮีมาซื้อไก่ที่ร้านเธอ แล้วก็ยิ้มให้เธอด้วยคิมซิมที่แอบฟังอยู่รีบเข้ามาขัดจังหวะอึนทักทันทีว่าเจ้าเทฮีมันยิ้มให้เธอกี่ครั้ง ฝ่ายยมทูตที่สนใจแต่เรื่องไก่ก็ถามอึนทักว่าเธอแถมคูปองให้เทฮีไปกี่ครั้ง <laughs> คิมซิมค่ะ ก็เอาคือตอนนี้คิมซิมหึงนะคะ คิมซิมหัวเสียบอกให้ยมทูตหยุดถามเรื่องไก่ แล้วก็บอกเขาเนี่ยเขาเป็นคนสอนให้เทฮีเล่น เบสบอลนะ อึนทักก็ย้อนไปว่านั่นน่ะมันเป็นแค่ส่วนเดียว มันยังมีอีกมากมายที่พี่เทฮีเขาทำได้ด้วยตัวเอง นายไม่รู้จักความตั้งใจของมนุษย์ซะแล้ว พูดเสร็จก็ผ่านเดินออกไปอย่างหัวเสีย ทิ้งให้คิมซิมคลั่งอยู่กับยมทูต เขาขอให้ยมทูตบอกกระบวนการตายอย่างผิดธรรมชาติของมนุษย์ แล้วเขาจะเป็นคนลงมือเอง พร้อมกับจะติดสินบนด้วยคูปองไก่ทอดแต่ยมทูตกลับไม่เอาด้วย เขาบอกว่าเขามีวิธีที่เร็วกว่านั้น ว่าแล้วเขาก็เดินตามอึนทักเพื่อจะขอคูปองจากเธอ ทิ้งให้ยมทูตคลั่งหนักเข้าไปอีก วันต่อมานะคะ เทฮีก็ต้องประหลาดใจที่เปียโนตัวที่เขาขอให้คิมซิมทำมันหายไปเมื่อตอนเด็ก ได้กลับมาอยู่ในบ้านของเขาอีกครั้ง คิมซิมแกล้งแล้วค่ะ จากนั้นค่ะภาพตัดไปที่อึนทักนะคะ วันนั้นเนี่ยหัวหน้าห้องของอึนทักเข้ามาพูดคุยกับเธอ ถามเรื่องการสอบและถามว่าจริงไหมที่คนอื่นเขาลือกันว่าเธอเห็นผี อึนทักแม้จะยังสับสนอยู่เพราะไม่เคยมีคนในชั้นเรียนมาคุยด้วย แต่ก็ตอบไปว่าอย่างน้อยเธอก็กล้าถามตรงๆ ไม่เอาไปพูดลับหลัง ฉันตอบก็ได้ข่าวลือที่ฉันเห็นผีเป็นเรื่องจริง แต่ผีพวกนั้นไม่ได้บอกอะไรนะหัวหน้าห้องก็บอกว่าเราเรียนกันมา3ปี ดูเหมือนวันนี้เป็นวันที่เราได้คุยกันเยอะที่สุด และอวยพรให้อึนทักโชคดีในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ขณะที่อึนทักกำลังจะเดินทางไปสอบสัมภาษณ์ เธอเห็นคิมซิมมาดักรอที่ป้ายรถเมล์เพราะเธอนะคะก็รีบออกค่ะมาจึงลืมผ้าพันคอนั่นเอง คิมซิมเอาผ้าพันคอมาให้อึนทัก เขาพูดยั่วให้เธอหึง เธอก็งอนนะคะ งอนใส่เขาแล้วพูดว่าเขามีความสุขใช่ไหมเวลาที่ทำให้เธอหึง เขาก็บอกว่าใช่ เขามีความสุขทั้งวันเลยตอนเห็นเธอหึงเขา ระหว่างที่เขาส่งอึนทักขึ้นรถเมล์นะคะ คิมซิมก็มองเห็นชายคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานวิ่งราวกระเป๋าเงินของคนอื่นไป เขาเห็นภาพนิมิตว่าชายคนนี้ขี่จักรยาน พุ่งชนชายขายถุงเท้าที่วางขายอยู่ริมทางเท้าจนกระเด็นไปถูกรถชนตาย แล้วก็ทำให้อุบัติเหตุเกิดต่อเนื่อง จนทำให้รถบัสที่อึนทักเพิ่งขึ้นไปเนี่ยพลิกคว่ำคนในรถตายทั้งหมด แต่เขากลับไม่เห็นอึนทักในอุบัติเหตุนั้น เขาจึงตัดสินใจหยุดสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ อีกป้ายรถเมล์ถัดไปมีบรรดาเหล่ายมทูตมายืนเรียงรอกันเป็นจำนวนมาก ทุกคนต่างคิดว่าคงเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นแน่ๆ เพราะแต่ละคนต่างก็ได้รับชื่อมามากมายเช่นนี้ คิมซิมพยายามจะหยุดไม่ให้อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น เขาไปเหมาซื้อถุงเท้าของพ่อค้าที่กำลังตั้งร้านจนเกลี้ยง แล้วก็ไล่ให้พ่อค้ารีบกลับไป โดยที่ยังไม่ทันตั้งแผง ทันใดนั้นตัวการของอุบัติเหตุก็ปั่นรถจักรยานผ่านมาพอดี เขาแตะไปที่ล้อทำให้จักรยานคันนั้นคว่ำ แล้วสำแดงปาฏิหาริย์เขวี้ยงรถจักรยานจนพังและยึดกระเป๋าเงินทั้งหมดที่ชายคนนั้นขโมยมาเขาค่อยๆบรรยายว่าในกระเป๋าแต่ละใบมีอะไรบ้าง พอหัวขโมยเปิดดูก็พบว่าจริงอย่างที่เขาพูด คิมซิมบอกต่อไปว่าเจ้าของกระเป๋าจำเป็นต้องใช้เงินอย่างไรบ้าง ปกติเขาจะไม่ช่วยคนชั่วอย่างนาย แต่ครั้งนี้เขาจะยอมเข้าแทรกแซง แต่อย่านึกนะว่านายจะไม่ได้รับบทลงโทษ เขาจึงหักข้อมือของชายคนนั้น ระหว่างนั้นเองรถเมล์ที่อึนทักนั่งมาก็วิ่งผ่านไปอย่างปลอดภัยค่ะ รถเมล์เข้าจอดที่ป้ายที่เหล่ายมทูตคอยอยู่ อึนทักเห็นยมทูตที่ตัวเองรู้จัก จึงโบกมือทักทายทำให้รุ่นน้องของยมทูตถามว่าเธอเห็นพวกเขาด้วยหรือ ยังไม่ทันที่ยมทูตจะตอบกลับเขากลับคิดอะไรขึ้นมาได้ พร้อมกับตะโกนถามยมทูตตนอื่นว่า มีใครมีรายชื่อของจีอึนทักบ้าง ยมทูตทุกคนต่างก้มลงมองที่รายชื่อในซอง แต่ก็ไม่มีใครได้มีชื่อนี้เลย รุ่นพี่ของยมทูตก็มองสำรวจไปที่รถเมล์ก็เห็นอึนทักยืนอยู่ แล้วพูดขึ้นว่าจริงด้วย มีตัวแถมมาอย่างนี้เราจะทำอย่างไรดี ยมทูตจึงตอบกลับไปว่าวันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ ทุกอย่างจบแล้ว รถเมล์เคลื่อนออกไปจากป้ายอย่างช้าๆ ทำให้เหล่ายมทูตทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียว บางก็ว่าทำงานมา300 ปี เพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้วิญญาณที่สูญหายแบบนี้เป็นครั้งแรก พวกเขาต่างหันมาถามยมทูตตนนั้นว่ารู้ได้อย่างไรว่าไม่มีการตายเกิดขึ้นแล้วยมทูตยังไม่ทันจะตอบ คิมซิมก็โผล่มาอยู่ด้านหลังของเขา ทำให้รุ่นน้องของยมทูตชี้มือไปที่คิมซิมแล้วพูดว่าต้องเป็นฝีมือของ Goblin แน่นอน คิมซิมขอคุยกับยมทูตเป็นการส่วนตัว ทั้งสองมานั่งคุยกันที่ร้านน้ำชาส่งวิญญาณ ยมทูตต่อว่าคิมซิมที่เข้ามาแทรกแซงชะตากรรมของมนุษย์คิมซิมบอกว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยอุบัติเหตุวันนี้มันแปลกมาก เขาเห็นภาพอุบัติเหตุแต่ในฉากนั้นไม่มีอึนทักอยู่ด้วย และเขาก็ยังเห็นอนาคตของอึนทักในอีก10 ปีข้างหน้า แต่เขามั่นใจว่าอุบัติเหตุครั้งนี้จะฆ่าเธอแน่ๆ ยมทูตจึงบอกว่านั่นเพราะอุบัติเหตุที่นายเห็นไม่ใช่โชคชะตาของอึนทัก เธอเป็นตัวแปรของอุบัติเหตุเพราะนายช่วยเธอยมทูตกัดฟันพูดต่อว่าต้องขอบคุณแฟนของ Goblin สินะ ที่ทำให้ทุกคนรอดตาย แต่นายทำให้ฉันต้องทำงานล่วงเวลา เหมือนคิมซิมอยากจะไถ่โทษ เขาถามยมทูตว่าอยากกินไก่ไหม ยมทูตกลับขอให้เขาเนี่ยคิดหาทางกลับไปเป็นเท่าเร็วๆซะจะดีกว่า เพราะยมทูตนึกว่าอึนทักยังไม่สามารถจับต้องดาบนั้นได้ คิมซิมจึงบอกไปว่าอึนทักน่ะจับดาบได้แล้ว เธอเคยขยับดาบด้วย เขาเกือบพลั้งมือฆ่าเธอ ตอนเธอขยับดาบ เขายอมรับว่ามันเจ็บปวดมาก เขาไม่เคยเจ็บปวดแบบนี้มาก่อนเลย ยมทูตจึงถามคิมซิมไปว่า ไม่คิดที่จะบอกความจริงให้อึนทักรู้เหรอ ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากดาบถูกดึงออกไป คิมซิมก็ปฏิเสธว่าไม่ เขาอยากจะปิดเรื่องนี้ไปอีก 80 ปี ทำให้ยมทูตเหล่ตามองพูดว่านั่นมันเท่ากับอายุขัยของมนุษย์เลยนะ เย็นวันนั้น คิมซิมขับรถมารับอึนทัก เธอบังเอิญเห็นถุงเท้าที่คิมซิมซื้อมา เขาบอกเธอว่านั่นหมายถึงอนาคตอีก10 ปี 20 ปี เธอบอกว่าตอนนี้เธอสอบเสร็จแล้ว เธอจะช่วยเขาเต็มที่ เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็ซ้อมยกเวท แล้วบอกกับเขาว่าคราวหน้าเธอจะได้ดึงดาบได้ในคราวเดียว จากที่ผ่านมาเธอรู้ว่าต้องมีแขนที่แข็งแรง ทำให้คิมซิมบอกเธอไปว่า งั้นก็อย่าหักโหมนะ ขณะนั้นก็มีผีเสื้อสีขาวบินวนอยู่ เขาคิดว่าพระเจ้ามาหา เขาเลยขอให้อึนทักออกไปก่อน หลังจากอึนทักออกไป เขาก็ต่อว่าพระเจ้าที่อิจฉาตอนเขามีความสุข แล้วพระเจ้าก็มาปรากฏกายแบบนี้คิดว่าจะมาหยุดการกระทำของเขาหรือ ไม่มีทางซะหรอก อึนทักแอบมองดูอยู่ก็งุนงงที่เขาทำท่าแปลกๆ แล้วก็คิดว่าเขาอาจจะยังป่วยอยู่แต่เขากลับมาปรากฏตัวอยู่หลังของเธอแล้วบอกว่าเขาไม่ชอบเลย เวลาที่ตัวเขาชอบเธอ อึนทักก็เก็บเอาคำพูดของคิมซิมไปคิด แล้วก็เดาว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาจะมาสารภาพรักกับฉันนะ ภาพตัดไปที่ร้านไก่นะคะ ในร้านขายไก่ซันนี่กำลังนั่งดื่มอยู่คนเดียวด้วยท่าทางเหงาหงอยที่คอยคิดถึงแต่ยมทูต เธอหันมาเห็นยมทูตกำลังเดินมาหาเธอเขายื่นมือถือให้เธอดูแล้วก็รีบรนลานดูมือถือ ปรากฏว่ามีสายเรียกนะคะ สายเรียกเข้าจากเขาตั้ง10สายแน่ เธอก็เดินออกไปกับเขาพร้อมกับบอกว่าเซอร์ไพรส์มากที่เขาเป็นฝ่ายโทรมา เขาก็บอกว่าช่วงนี้เขาต้องทำงานเยอะเลยอยากจะโทรมาบอกเธอ พร้อมกับตอบคำถามของเธอครั้งก่อนว่าเขาเป็นคนไม่มีศาสนา เธอขอให้เขาบอกอะไรตรงๆกับเธอ ส่วนเธอก็จะบอกกับเขาเหมือนกันว่าชื่อจริงของเธอก็คือคิมซอน พ่อแม่เธอยอมเสียเงินเพื่อหาคนมาตั้งชื่อให้เธอหมอดูบอกว่าเธอจะชื่ออะไรไม่ได้นอกจากชื่อคิมซอน แต่เธอเกลียดชื่อนี้เพราะฟังดูเศร้า เธอชอบชื่อซันนี่มากกว่าเพราะดูเจิดจ้า ซันนี่เลยถามชื่อจริงของเขาบ้าง เพราะเธอรู้ว่าคิมอูบินที่เขาบอกเป็นชื่อปลอม แต่เธอก็ไม่โกรธเขานะ เขายังไม่ทันตอบอะไรเธอนะคะ เขาก็เกิดเจ็บที่หน้าอกอย่างรุนแรง จนเขาต้องลบความทรงจำของซันนี่ เพื่อให้ซันนี่กลับไปก่อนนั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านคิมซิมก็มายังสถานที่แห่งหนึ่ง เขาเขียนชื่อของคนสองคนลงในกระดาษ แล้วนำไปติดกับโคมไฟ ปล่อยโคมนั้นให้นำชื่อทั้งสองลอยขึ้นฟ้าไป ปู่ของด็อกฮวาบอกว่าคิมซิมจะมาที่นี่ในวันนี้ของทุกปี เขาจะต้องอยู่รับใช้คิมซิม เขาจะต้องจำวันนี้ให้ได้ ชื่อของทั้งสองที่คิมซิมเขียนเป็นชื่อที่คิมซิมรู้สึกติดค้างมาเป็นเวลานาน ด็อกฮวาแอบถามปู่ว่าเขาได้ยินว่า อามีดาบปักที่อก ปู่ถึงกับเอ็ดเขาบอกว่าอย่าให้นายท่านรู้ว่าแกรู้เรื่องดาบนี้ เขาถามปู่ว่าทำไมหรอ ปู่ก็บอกว่าดาบนั้นคือบทลงโทษและรางวัล มันบอกถึงการมีชีวิตอยู่และการสูญสลายของเขา คิมซิมมาดักรออึนทักที่ร้านขายหนังสือเพื่อรับเธอกลับบ้าน แต่เขายังไม่ทันได้ก้าวออกไปหาเธอ ตู้หนังสือที่เรียงรายก็เลื่อนเข้ามากั้นเขาเอาไว้ พร้อมกับการปรากฏกายของสาวชุดแดงคนเดิม เธอคือคนเดียวกับยายแก่ขายผัก ตอนต้นเรื่องนั่นเอง และดูเหมือนว่าเธอคนนี้ก็คือพระเจ้านั่นเอง เธอมาบอกเขาว่าเขาอยู่มานานแล้วต้องรีบแตกสลายเป็นเถ้าถ่าน มิฉะนั้นจะต้องแลกกับชีวิตของอึนทักถ้าเขายังไม่ยอมจากไป อึนทักจะเผชิญหน้ากับความตายที่รุนแรงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ และตัวเขาเองก็คงจะช่วยอึนทักไม่ได้ทุกครั้ง ให้เขาคิดให้ดีๆ เพราะว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังเคยเผลอเกือบฆ่าเธอมาแล้วด้วย อึนทักค่ะ กลับมาคุยกับยมทูตก็คาดคั้นถึงรายละเอียดที่แท้จริงว่า หากดึงดาบออกแล้วคิมซิมจะเป็นอย่างไรกันแน่คิมซิมพูดเหมือนจะต้องไปที่ไกลๆ ยมทูตเลยบอกความจริงกับเธอ พออึนทักรู้ว่าถ้าเธอดึงดาบแล้วคิมซิมจะสลายไป เขาจะตายไปจริงๆจากโลกนี้ อึนทักรู้สึกเสียใจมากที่จะเป็นสาเหตุให้เขาตายไปนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับตอนที่ 8 ของ Goblin คำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณนะคะ เหมือนนิทานเลยค่ะ เรื่องนี้ฟังแล้วเพลินนะคะ แอดวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 9 ค่ะ